เหนื่อยน้อยแต่อย่าเพิ่งเหนื่อยหน่าย พอถึงจุดหมายจะหายเหนื่อยเอง ต่อจากนี้ไปพบกับรายการโม้ข่าวฉาวเทือนค่ะ
โมกันให้เช้าเทือนโมเป็นเรื่องเป็นราวมีเรื่องไรเช้าเช้ายิบมาเล่ากันทันทีลองกันเลยแต่ว่าสว่ามันร้อยดีสารกามากมียับแล้วว่าแค้นได้ เชิญลุงเชิญป้าเชิญคุณตาและคุณยายทั้งเพื่อนหญิงและเพื่อนชายรับชมได้บายใจกดหมายเลขสิบแอด เอ็น บี ที ปากใต้มีข่าวสารมากมาย บอกได้เลยว่าดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโม้ข่าวฉาวเทือนครับ วันนี้เจอเจอกันวันศุกร์ที่ 3 ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจอเจอกันวันเย็นๆพันนี้กับน้องไม้แล้วก็เจนนี่ครับ
ในรายการโม้ข่าวฉาวเทือนนะคุณผู้ชมคะนำเรื่องราวในพื้นที่สิบสี่จังหวัดภาคใต้มาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ตีห้าวันเย็นพันนี้เลย วันนี้วันศุกร์แล้ว
สายศุกร์สุดสัปดาห์ศุกร์สุดๆ
ใช่สุดๆสวัสดีไปเที่ยวกันแล้วถ้าไม่โรยไปเที่ยวไหนพังงาไปได้เลยค่ะจุดชมวิว่
ใช
อ่าวโต๊ะหลีจังหวัดพังงาบรรยากาศดีมากๆไปเที่ยวพังงาภูเก็ตฝั่งนู้นก็คือว่าครบจบแน่นอนเธอ
ใช่ไปกินอาหารซีฟู้ดอ่าถ้าชมวิวสวยๆแล้วก็มามาอวดกันมั่งในแบบว่าทักมาในเพจ NBT Nakhon Si Thammarat วีจะซ่อมว่าวันนี้นี่ตามรอยโมข่าวฉาวเทือน
อ่าตอนนี้ไลฟ์สดกันอยู่แล้วค่ะเข้ามาทักทายกัน่ได้ที่เพจ
ใช
NBT Nakhon Si Thammarat วีจุดสองนะจ๊ะ
ใช่ครับแล้วก็นอกจากนี้ถ้าเล่นในระบบโทรทัศน์ทีวีดิจิตอลกดมาเลยหมายเลขสิบเอ็ด
อ่ะ
NBT Nakhon Si Thammarat NBT ภาคใต้นะแต่ในโซเชียลมีเดียอย่างที่เจนนี่บอกไปเลยเรามีทั้ง Facebook NBT Nakhon Si Thammarat วีจุดสองที่ไล่กันอยู่นะตอนนี้
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของ YouTube บอกได้เลยว่ามีรายการดีๆติดตามรับชมมากมายชื่อว่า NBT Nakhon Si Thammarat สามารถติดตามรับชมกันได้แต่ถ้าใครแบบว่าชอบเกาะติดข่าวสาร
อืม
กระชับฉับไวและแบบว่าอยากเข้าใจง่ายๆไปได้เลยใน TikTok NBT นครแล้วก็ช่องบอกข่าวเหล่าความและฝากอีกสองแพลตฟอร์ม เอ็กซ์ ดอท คอม แล้วก็ ไอ จี NBT นครครับตอนนี้เจนนี่แฟนคลับเราเข้ามาแล้ว
ใช่แล้วค่ะอืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีไปยังแฟนคลับที่อยู่ในออนไลน์นะพี่อาร์มนะพี่อาร์มบอกว่าแหล่อยู่บนรถไฟฟ้า
ว้ายยี่สิบบาทตลอดสายหรือเปล่าก็ขยายเวลาแล้วนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่แกนั่งอยู่บนรถไฟฟ้าคันสีส้มไหม
อ๋อเก๊ทำไมเราเปลี่ยนรถไปหรือเหมือนปลือเปลี่ยนสายไปหรือเหมือนปลือ
มายกเล่นยกเล่นพี่อาร์มว่าอยู่ บี ที เอสคมชัดมากสวัสดีน้องไม้แล้วก็น้องเจนนะแกว่ามาร้องแต่ตีซ่ามั่วรุง
อ่า อันเนี้ยยังไม่ตื่นค่ะ
อ่า
ผู้ประกาศยังไม่ตื่นค่ะตีเช้าหัวรุ้งหรือว่าผู้ประกาศยังไม่นอนที่ค่ะเอาในในกับวันนี้ปีอามาโรแล้วเข้าแรกวันนี้เราไปแรงงานใหญ่ของจังหวัดสงขลากันนะคุณผู้ชมคะทางจังหวัดสงขลานะคะเดินหน้าเตรียมความพร้อมเป็น
อ่า
เจ้าภาพรวมซีเกม สองพันยี่สิบห้า นะคะกับเขื่อนทุกภาคส่วนเนี่ยเตรียมต้อนรับนักกีฬา สิบเอ็ด ชาติอาเซียนนะ สร้างแลนด์มาร์คซีเกมพาร์คต้อนรับผู้ที่มาเยือนค่ะ ไปกันเลยนายกองศักดิ์ยอดมณีนะคะผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย ติดตามความคืบหน้าและเตรียมความพร้อมของจังหวัดสงขลาค่ะในการเป็นเจ้าภาพรวมซีเกม สองพันยี่สิบห้า ขับเคลื่อนทุกภาคส่วนเตรียมรับนักกีฬาจาก สิบเอ็ด ชาติอาเซียนนะคะทางการแข่งขันและการสนามฝึกซ้อมให้ได้มาตรฐานสากลค่ะ
ครับ
การพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศรองรับการแข่งขันการจัดระบบการแพทย์และพยาบาลดูแลหน่วยดูแลนักกีฬาและก็เจ้าหน้าที่
ครับ
รวมถึงการวางแผนรักษาความปลอดภัยด้วยรวมกับหน่วยงานด้านความมั่นคงและก็ที่คาดไม่ได้การจัดระเบียบจราจรขนส่งเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกแก่ผู้ที่เข้าชมนักท่องเที่ยวตลอดจนแผนการส่งเสริมการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมเพื่อรองรับผู้ที่มาเยือน สิบเอ็ด ประเทศค่ะ
ใช่ครับเจนนี่แล้วก็นอกจากนี้นะในขณะเดียวกันก็สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลาก็ได้มีการดำเนินการเผยแพร่ข้อมูลแล้วก็จะทำสื่อรณรงค์สร้างการรับรู้แก่ประชาชนในพื้นที่แล้วก็ยังพร้อมที่ขยายความร่วมมือกับหน่วยงานส่วนกลางเพื่อประชาสัมพันธ์งานให้เข้าถึงกับกลุ่มเป้าหมายอย่างทั่วถึงสำหรับการแข่งขันในจังหวัดสงขลามีการบรรจุกีฬาไว้จำนวนสิบชนิดไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลฟุตบอลนี่ก็จะแข่งขันกันที่สนามกีฬาติลสุรานนท์อำเภอเมืองสงขลาแล้วก็กาบัดดี้หมากรุกยูโดคาราเต้มวยปรำ
อืม
อ่าปันจักซี่ลัดแล้วก็วูสู้มวยสากลสมัครเล่นแข่งขันที่โรงยิมเนเซียมสนามกีฬาเมืองลักภาคใต้หรือว่าพรุขางข้าวแล้วก็มีเปตองแข่งขันที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์แล้วก็นอกจากนี้ครับก็ยังมีการประชุมยังได้มีการหารือการจัดทำโครงการ ซีเกมปาร์คบริเวณลานเก้าอี้ดำด้านล่างสนามกีฬาตินลสุนานนท์เพื่อที่จะสร้างแลนด์มาร์คสำคัญแห่งใหม่ของจังหวัดสงขลาแล้วก็เป็นจุดเช็คอินแล้วก็พื้นที่จัดกิจกรรมต้อนรับนักกีฬาเจ้าหน้าที่แล้วก็นักท่องเที่ยวอีกด้วยครับ
ใช่ค่ะก็ถือว่าจะมีนักกีฬาเนี่ยมาท่องเที่ยวที่จังหวัดสงขลานะแข่งกีฬากันสิบเอ็ดชาติของประเทศอาเซียนเลยนะคะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องชาวภาคใต้บ้านเรานะให้การต้อนรับโดยการสยามเมืองยิ้มเนาะเออ
ใช่ครับ ใช่นี่ก็คือพอเข้ามาแข่งกีฬาปุ๊บมันจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นที่พักที่กินที่เที่ยวชุมชนใดแล้วก็เป็นการโปรโมทพื้นที่ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะก็ต้อนรับกันด้วยความมิตรไมตรีนะคะ
ใช่อ่ะเราไปเล่นเรื่องราวนี้กันมั่งที่จังหวัดภูเก็ต ถ้าพูดถึงเศรษฐกิจพอเพียงนี่ต้องแบบว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย
ค่ะ
พออยู่พอกินพอใช้ปลูกผักกินเองเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่
อืม
กินไม่หมดเอาไปขายสร้างรายได้ได้อีกด้วยอ่าที่ภูเก็ตครับคุณผู้ชมทางด้านคณะกรรมการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาก็มีการลงพื้นที่เยี่ยมและก็ติดตามผลการดำเนินงานโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ภูเก็ตเราไปเลยภาพบรรยากาศกันครับ
จ้ะ
อ่านายบุญพฤกษ์มะสิริผู้ทรงคุณวุฒิกระทรวงศึกษาธิการในฐานะประธานคณะกรรมการการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาและก็พร้อมด้วยนางพรทิพย์นุกูลกิจผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพังงาภูเก็ตระนองเข้าเยี่ยมเยียนและก็ติดตามผลการดำเนินงานโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ภูเก็ตโดยมีนายสมาวิทย์สุพรรณไพรรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตและก็ดรณัฐยาพรเสวตานนท์ผู้อำนวยการโรงเรียนคณะผู้บริหารคณะครูและก็บุคลากรทางการศึกษารวมให้ข้อมูลในครั้งนี้ครับ
ใช่ค่ะซึ่งสำหรับการติดตามผลในครั้งนี้นะคะก็เป็นการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ค่ะทางด้านของความรู้คุณธรรมและทักษะตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะให้เป็นฐานรากสำคัญค่ะในการพัฒนาเยาวชนและจังหวัดอย่างยั่งยืนนะคะโดยทางคณะกรรมการค่ะได้เข้าร่วมประเมินและก็เยี่ยมชมผลงานการทอดบทเรียนของครูและนักเรียนจากศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาทั้งหมดสิบท่านค่ะก็จะมีท่านสำนึกดีมีกตัญญูท่านรู้รักสิ่งแวดล้อมท่านล้อมวงเรียนรู้ปัญญาประดิษฐ์และท่านเลิศล้ำงานศิลป์ค่ะซึ่งทางด้านผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะก็บอกว่าโรงเรียนได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษามาขับเคลื่อนแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาค่ะทางด้านของการบริหารจัดการแผนปฏิบัติการและก็งบประมาณรวมถึงการพัฒนาหลักสูตรที่สอดแทรกกับหลักประชาเศรษฐกิจพอเพียงในแปดกลุ่มสาระการเรียนรู้และก็กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะเพื่อบ่มเพาะนักเรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรมรักสิ่งแวดล้อมและสามารถนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยอันนี้คือดีมากๆเลยค่ะ
ครับ ใช่ครับ รู้สึกว่าดีใจแทนน้องๆอ่า
อายา ปลูกปักมากมายอ่ะ
ปลูก
ไอ้ได้
<laughs> ผักบุ้งผักอะไรกับปลูกปลูก
ของสั้นรีปรีอื
ไอ้ยา
ม
รู้แล้วว่าชอบกินแซ่บ
ไอ
ไอ้อะไปเที่ยวกันมั้งวะเพราะว่าพอวันศุกร์พันนีปีอัสมาแกจะไม่อยู่ภาคใต้แล้ว
แกจะ
แกบินลัดขวาแล้ว
ลองทัวร์จะสิบเจ็ดจังหวัดแล้วอืม
อ่าตอนนี้พี่อาสมาไปอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ
ว้าย
อ่าแกบอกว่าที่ชัยภูมินั้นไม่ใช่แค่เมืองรองอย่างเดียวเป็นเมืองรองก็จริงแต่ว่าไม่เป็นรองใครอ่า
ไม่ร้องใครนะจ๊ะ
ไม่ว่าจะเป็นด้านการท่องเที่ยวด้านวัฒนธรรมด้านกินอะไรหลายๆอย่างมากมายเป็นที่ที่แบบว่ามีความประทับใจไม่เป็นซ่องรองใครแต่ถ้าใครอยากไปสัมผัสไปติดตามกันได้ในช่วงของ
อืม อืม ทัวร์ไทยอายะค่ะ
ทัวร์ไทยอายะวันนี้มากันที่จังหวัดชัยภูมิกันค่ะ ซึ่งเป็นจังหวัดที่ต้องบอกว่าการท่องเที่ยวและความประทับใจที่นี่ไม่เป็นสองรองใครเลยค่ะ ด้วยลักษณะภูมิประเทศโดยทั่วไปของจังหวัดชัยภูมินะคะ ครึ่งหนึ่งก็เป็นป่าไม้และก็ภูเขา มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติทั้งน้ำตกภูเขาป่าไม้และก็ถ้ำเป็นจำนวนมากเลยค่ะ โดยเฉพาะภูเขาและทิวทัศน์บนมุมสูงที่ธรรมชาติสร้างสิ่งมหัศจรรย์ไว้อย่างสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นอาณาจักรสวนหินล้านปี หมอหินขาว ที่มีเสน่ห์อยู่ที่เสาหินทรงสูงห้าตอน รูปทรงแปลกตา ตั้งตระหง่านท่ามกลางอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปีค่ะ ที่นี่ก็ได้รับการโหวตจากแหล่งท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ให้เป็น Unseen New Chapter ปักหมุดเมืองไทยเป็นอันดับที่สามของประเทศ และก็เป็นอันดับที่หนึ่งของภาคอีสานอีกด้วยนะคะ แต่ถ้าเดินทางขึ้นเขาต่อไปอีกนิด จุดสูงสุดของเขาลูกนี้ก็จะมีหน้าผาที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเล เก้าร้อย เมตรค่ะ จะมีลักษณะเป็นหินยื่นออกไปเหมือนหัวพญานาคเลยค่ะ เรียกว่าจุดชมวิวผาหัวนาค ขึ้นมาแล้วก็จะได้สัมผัสอากาศสดชื่นเย็นสบาย ชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม พื้นป่าธรรมชาติสุดลูกหูลูกตา ที่ธรรมชาติได้สร้างสรรค์ไว้อย่างน่าอัศจรรย์ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นะคะ จะเลือกขึ้นมาที่นี่เวลาประมาณ สี่ถึงห้าโมงเย็นเลยค่ะ เพื่อมาดูพระอาทิตย์ตกที่จุดตรงนี้พอดี จะได้บันทึกภาพที่สวยๆเอาไว้ค่ะ จุดเด่นของแหล่งท่องเที่ยวที่นี่ก็คือบรรยากาศและก็โบราณสถานค่ะ ด้วยเป็นจังหวัดที่ครึ่งหนึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินั่นเองค่ะ และก็มีแหล่งท่องเที่ยวอีกหลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม น้ำตกตาลโตน ซึ่งจุดนี้ก็เป็นไฮไลท์เช่นกันนะคะ ทุ่งดอกกระเจียว ปางกู และอีกมากมายเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ สิบหก อำเภอของจังหวัดชัยภูมิ ยังมีความเป็นพื้นถิ่นที่มีความเป็นธรรมชาติ ให้ชวนสัมผัสตอกย้ำการท่องเที่ยวแบบวิถีไทย วิถีเรียบง่าย วิถีชัยภูมิ โดยอัตลักษณ์ที่โดดเด่นก็จะมีประเพณีบุญกระทบที่ยิ่งใหญ่ ยนต์วิธีประเพณีตีคลีไฟ ประเพณีหนึ่งเดียวในโลกที่มีมาแต่โบราณหาชมยากแล้วค่ะ และก็มีภาษาที่เป็นเอกลักษณ์ด้วย เช่น ภาษาไทยคอนสาน มีอาหารพื้นถิ่นที่ชวนน่าลิ้มลอง ทั้งผัดข้าวไทยคอนสาน และก็เมนูปูนาที่นำมาปรุงเป็นอาหารได้หลากหลายอีกด้วยค่ะ ต้องบอกว่าใครที่เดินทางมาพักผ่อนหย่อนใจในภาคอีสาน อย่าพลาดที่จะปักหมุดหมายมาที่แหล่งท่องเที่ยวอันทรงเสน่ห์ของจังหวัดชัยภูมิ เพื่อมาพิสูจน์กันว่า จังหวัดชัยภูมิเมืองรองที่ไม่เป็นรองใคร มีความประทับใจมากแค่ไหน และก็จะได้รู้ว่าชัยภูมิมีดีกว่าที่คิดค่ะ ลองไปเที่ยวกันดูนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดในช่วงทั่วไทยไอยะจ้า
เห็นไหมเห็นชัดเจนไหมวะ
ชัดเจน
ว่าถึงชัยภูมิจะเป็นเมืองรองแต่ทางด้านอ่าสิ่งแวดล้อมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆไม่เป็นซ่องรองใครแน่นอน
ใช่เลยเพราะว่าเขาเป็นเมืองที่กำเนิดแม่น้ำชีด้วยนะคะจะมารองได้ได้ยังไงไม่ได้
ไอ้ยา อ่าช่วงหน้าเจนนี่ไปน้อย
<laughs> ช่วงหน้าเดี๋ยวจะพาไปอีกหลากหลายพื้นที่เลยในพื้นที่ที่จังหวัดภาคใต้เรายังมีข้าวที่น่าสนใจเลยนะช่วงนี้พักแป๊บนึงอย่าเพิ่งเลือนช่องไปไหนนะคะเดี๋ยวกลับมาค่ะ
อ่า ครับ
โมข่าวเช้าเรื่องราวบ้านเราช่วยคลายเหงากันแน่นอน อัปเดตทุกข่าวทุกเรื่องราวทุกตอนลองมาชมกันแลก่อนโมข่าวให้เช้าเทือนโมกันให้เช้าเทือนโมเป็นเรื่องเป็นราว
แจกจริง ทองหนึ่งแสนบาท บัตรโลตัสห้าร้อยลุ้นกดดอก
หยุดก่อน
ฮะ
ก่อนที่จะกดรู้ยังว่าไม่ใช่มิจฉาชีพ เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพออนไลน์มักมาในรูปแบบที่คุณคาดไม่ถึง แค่คลิกเดียวคุณอาจเสียทั้งข้อมูลและเงินในบัญชี
อย่าให้ใครหลอกเอาง่ายๆ คลิกอย่างมีสตินะคะทุกคน
โมข่าวฉาวเรื่องราวบ้านเราช่วยคลายเหงากันแน่นอน อัปเดตทุกข่าวทุกเรื่องราวทุกตอนลองมาชมกันแลก่อนโม ข่าวให้เช้าเทือน โมกันให้เช้าเทือน โมเป็นเรื่องเป็นราว
กลับมาติดตามช่วงที่สองของรายการโม้ข่าวฉาวเทือนค่ะ เรากลับมาก่อนกลับมาในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราช กับภารกิจของกองทัพภาคที่สี่คุณผู้ชมค่ะก็ทำพิธีรับส่งหน้าที่นะคะแม่ทัพภาคที่สี่ค่ะ
ครับ
ระหว่างพลเอกไพศาลนูสร้างกับพลโทนรทิพย์โพยนอกค่ะ ที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่สี่ค่ายวชิราวุธตำบลปากพูนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะพลเอกไพศาลนูสั่งค่ะซึ่งได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งสูงขึ้นสูงขึ้นค่ะ
ครับ
เป็นที่ปรึกษาพิเศษกองทัพบกค่ะก็กระทำพิธีส่งมอบหน้าที่ให้กับพลโทนรทิพย์โพยนอกค่ะแม่ทัพภาคที่สี่ทันไหมนะเพื่อส่งมอบการบัญบังคับบัญชาภารกิจหน้าที่ในการดูแลพื้นที่ภาคใต้โดยมีนายทหารชั้นนายพลของกองทัพภาคที่สี่ผู้บังคับหน่วยทุกระดับและข้าราชการของกองทัพภาคที่สี่รวมพิธีโดยพร้อมเพรียงกันนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่เรามาฝาก่ค่ะ
ใช นี่ภาพบรรยากาศเลยหัวเช้าเลยช่วงประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีก็ได้มีการทำพิธีรับส่งหน้าที่แม่ทัพภาคที่สี่และการบังคับบัญชาณลานหน้ากองบัญชาการกองทัพภาคที่สี่โดยมีผู้บังคับหน่วยขึ้นตรงนายทหารชั้นนายพลและก็กำลังพลนายทหารสัญญาบัตรและนายทหารชั้นประทวนรวมพิธีอย่างพร้อมเพรียงกันทั้งนี้นะครับทางด้านพลเอกไพศาล นูสังก็ได้มีการกล่าวมอบหน้าที่และการบังคับบัญชามอบธงประจำกองทัพภาคที่สี่พร้อมมอบเอกสารรับส่งหน้าที่ให้กับพลโทนรทิพย์โพยนอกแม่ทัพภาคที่สี่ฐานไม้จากนั้นนะครับแม่ทัพภาคที่สี่ฐานไม้ก็มีการกล่าวรับมอบหน้าที่และการบังคับบัญชาทางด้านพลเอกไพศาล นูสังก็ดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคที่สี่ตั้งแต่เดือนตุลาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อืม
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็มีการทำหน้าที่เป็นผู้นำสูงสุดของกองทัพภาคที่สี่ได้แสดงให้เห็นถึงการเป็นทหารอาชีพที่มีอุดมการณ์แน่วแน่ทุ่มเทเสียสละในการทำหน้าที่เพื่อส่วนรวมอย่างเต็มกำลังความสามารถและมีความจงรักภักดีอย่างมั่นคงในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มีการวางรากฐานให้กองทัพภาคที่สี่อย่างมั่นคงครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับพลโทนรทิพย์โพยนอกแม่ทัพภาคที่สี่ทันไหมนะคะท่านเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ยี่สิบหกและนักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่สามสิบเจ็ดค่ะท่านก็มีความคุ้นเคยกับพื้นที่ภาคใต้ค่ะเคยปฏิบัติหน้าที่นำรง รองเสนาธิการหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีค่ะก็มีความเข้าใจเรื่องราวของภูมิศาสตร์สภาพสังคมและวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนเชี่ยวชาญงานด้านการพัฒนาศักยภาพกำลังพลและประสานกลไกความร่วมมือในทุกภาคส่วนค่ะ
ใช่ครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจของกองทัพภาคที่สี่นะคะ
ใช่ครับยังอยู่กันในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชครับทางด้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ได้มีการปล่อยคาราวานเครื่องจักรกลเตรียมความพร้อมรับมืออุทกภัยในช่วงหน้าฝนนี้ครับ ไปกันที่บริเวณหน้าสำนักงานกองช้างนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชนางสาววารินชินวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ได้เป็นประธานในพิธีปล่อยขบวนเครื่องจักรกลและรถบรรทุกอุปกรณ์เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์อุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูฝนของปีนี้
ใช่ค่ะทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะก็ได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่พร้อมกับอุปกรณ์โดยได้แบ่งออกเป็นห้าชุดค่ะก็ประกอบด้วยชุดที่หนึ่งในรถบรรทุกเทรลเลอร์รถชุดบูมยาวปฏิบัติงานขุดลอกคลองในพื้นที่ตำบลหูหลองอำเภอปากพนังค่ะส่วนชุดที่สองนะรถบรรทุกไทยลาด รถชุดบูมสั้นค่ะพร้อมด้วยรถบรรทุกหกล้อปฏิบัติงานขุดลอกคลองวังกรูดในพื้นที่ท้ายสำเภาอำเภอพระพรหมค่ะส่วนชุดที่สามรถขุดบูมยาวพร้อมด้วยรถบรรทุกสิบล้อปฏิบัติงานชุดล้อพื้นที่เทศบาลตำบลอ่าวขนอมอำเภอขนอมค่ะส่วนชุดที่สี่ก็เป็นรถเกรดเดอร์นะคะพร้อมรถบรรทุกน้ำปฏิบัติงานปรับปรุงถนนในพื้นที่ของตำบลวังวังอ่างอำเภอชะอวดแล้วก็ชุดที่ห้าชุดปฏิบัติการขุดเจาะน้ำบาดาลจำนวนห้าคันปฏิบัติงานขุดเจาะน้ำบาดาลที่วัดจังหูนตำบลท่าเรืออำเภอเมืองค่ะทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาเบื้องต้นหากว่าเกิดอุทกภัย
ครับ ครับ ครับ
จะสามารถเข้าพื้นที่ช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้อย่างรวดเร็วและก็มีประสิทธิภาพอีกด้วยค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ทางนี้นะครับทางด้านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชท่านก็บอกว่านะการเตรียมความพร้อมในครั้งนี้ก็เป็นไปตามแผนบริหารจัดการสาธารณภัยของจังหวัดเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ที่เสี่ยงน้ำท่วมลดผลกระทบจากความเสียหายต่อชีวิตและก็ทรัพย์สินการปล่อยขบวนรถในครั้งนี้ก็แสดงถึงความมุ่งมั่นขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชในการเตรียมการรับมือและก็บรรเทาผลกระทบจากอุทกภัยโดยจะประสานงานให้ใกล้ชิดกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะเพื่อที่จะให้ประชาชนได้รับความปลอดภัยและก็ความช่วยเหลืออย่างทันท่วงที
อืม ใช่แล้วค่ะถ้าว่าหากว่าเกิดภัยพิบัติก็จะสามารถที่จะช่วยเหลือและก็บรรเทาความเดือดร้อนให้แก่พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้อย่างรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพอีกด้วยแต่ว่าทางที่ดีเราก็ไม่ได้อยากให้เกิดเนาะ
เราไม่ใช่อยากให้เกิดแต่ว่าเนี่ยเมื่อภัยธรรมชาติได้เป็นเราคิดไม่ออกหรอกว่ามันจะเกิดตอนไหนแต่การรับมือไว้คือสิ่งที่ดีเพราะว่าจะได้แบบว่าลดผลกระทบหรือว่าทำให้มันไม่เกิดได้เลย
อืม ใช่ค่ะแล้วก็อีกสิ่งสำคัญคือดูแลตัวเองกันด้วย
ใช่ช่วงหน้าฝนฝนก็รักษาสุขภาพ
ใช่ เรื่องราวนี้แล้วค่ะขยี้ประเด็นก็เป็นเรื่องราวที่หลายๆคนเนี่ยรอคอยแน่นอนค่ะสำหรับเรื่องราวของเงินสวัสดิการให้แก่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะทางคอรมอก็เห็นชอบที่จะเพิ่มวงเงินค่ะสองเดือนตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนจนถึงธันวาคมหกแปดนี้นะคะจำนวนแปดร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อเดือนรวมก็อยู่ที่
ใช่ครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะต่อคนทางโฆษกรัฐบาลก็ยืนยันนะคะสิทธิ์ยังคงเป็นไปตามเดิมจ้า โดยรายละเอียดเรื่องนี้นะคะเมื่อวันที่สามสิบกันยายนที่ผ่านมาค่ะมติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบนะโครงการเพิ่มวงเงินสวัสดิการให้แก่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการสองเดือนตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนจนถึงธันวาจำนวนแปดร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อเดือนก็เมื่อที่บอกจะก็จะได้รวมเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อคนค่ะ
ใช่ครับเช่นนี้ทางด้านนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านก็บอกว่านะโครงการดังกล่าวนี้ก็มีวัตถุประสงค์ที่จะเผื่อแบบว่าเป็นการช่วยเหลือแล้วก็บรรเทาค่าครองชีพและจัดประชาจัดประชารัฐสวัสดิการเพื่อที่จะเพิ่มเติมเป็นการชั่วคราวให้แก่ผู้ที่มีบัตรตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สิบสามจุดสี่ ล้านคนซึ่งเป็นกลุ่มที่มีความเปราะบางสูงและได้รับผลกระทบโดยตรงจากสถานการณ์เศรษฐกิจที่มีแนวโน้มชะลอตัวกลุ่มเป้าหมายก็คือผู้ที่มีบัตรตามฐานข้อมูลโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของกระทรวงการคลังที่วันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนไม่เกิน สิบสามจุดสี่ ล้านคนครับ
ค่ะโดยวิธีดำเนินการของกองทุนประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมก็ช่วยเหลือผู้ที่มีบัตรผ่านวงเงินค่ะซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นค่ะสินค้าเพื่อการศึกษาวัตถุดิบเพื่อเกษตรกรรมจากร้านค้าธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นและก็ร้านอื่นๆตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดค่ะผู้ที่มีบัตรก็จะได้รับวงเงินอีกจำนวนแปดร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อเดือนนะโดยเพิ่มเติมจากวงเงินที่ได้รับเดิมในจำนวนสามร้อยบาทต่อคนต่อเดือนเป็นระยะเวลาสองเดือนตั้งแต่เมื่อที่บอกเลยพฤศจิกายนจนถึงธันวาคมกรณีมีวงเงินคงเหลือในเดือนใดเดือนหนึ่งจะไม่มีการสะสมในเดือนถัดไปนะก็จะได้คือกลมๆตีกลมๆเลยรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อคนต่อเดือนตลอดระยะเวลาของโครงการนะคะ
ใช่ครับ หลายๆคนสงสัย เอ๊ะ เขาจะเผื่อไม่ตลอดไหม อันนี้ก็คือเขาเผื่อไม่สองเดือนก่อน
สองเดือนก่อนนะว่ามันไปได้ดีก็เดี๋ยวบันปลื้มมีอะไรอัปเดตรายการโมข่าวฉาวเทือนก็นำมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนมาเสิร์ฟกันแน่นอน
อ่า มันช่วงขยี้นี่เรายี้กันสุดแรง
ยีกันสุดๆค่ะแต่วันนี้ยีจนเวลามัดแล้วค่ะทีมงาน
อ่า
NBT NAKHON SI THAMMARAT รายการโมข่าวฉาวเทือนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนวันนี้เราเราสองคน
สองคนต้องลากันไปก่อนนะครับ จะเจอกันไหมวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันนี้ สวัสดีครับ
ค่ะ
โมกันให้เช้าเทือนโมเป็นเรื่องเป็นราวมีเรื่องไรเช้าเช้าหยิบมาเล่ากันทันทีลองกันเลยแต่ว่าสว่ามันร้อยดีสารกามากมียับแล้วว่าแค้นได้ เชิญลุงเชิญป้าเชิญคุณตาและคุณยายทั้งเพื่อนหญิงและเพื่อนชายรับชมได้บายใจกดหมายเลขสิบ at เอ็น บี ที ปากใต้มีข่าวสารมากมาย บอกได้เลยว่าดี คุณจะเป็นใครอยู่ที่ไหนไม่สำคัญเจอกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์จำให้ขึ้นใจ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ แค่เราเลือกที่จะป้องกันไม่ให้เกิดกับตัวเรา ตั้งสติก่อน